เรียนคณิตกับครูหน่อง วันนี้เสนอตอนการบวกและการลบจำนวนคละ จะเป็นอย่างไรนั้น ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย
จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถแสดงวิธีการหาผลลัพธ์ของการบวกและการลบจำนวนคละได้
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนคละ ซึ่งในเรื่องนี้คุณครูก็จะแบ่งประเด็นในการเรียนออกเป็น2ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นที่1คือเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบวกจำนวนคละ ประเด็นที่2เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลบจำนวนคละ
การบวกจำนวนคละ เราสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละ โดยอาจทำได้ดังนี้
วิธีที่ 1 เราสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละได้จากการนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับ และเศษส่วนบวกกับเศษส่วน แต่ถ้าหากเราพบว่าผลบวกของเศษส่วนอยู่ในรูปเศษเกิน ให้นักเรียนเปลี่ยนจากเศษเกินเป็นจำนวนคละ จากนั้นให้นำจำนวนนับของจำนวนคละไปบวกกับผลบวกของจำนวนนับ
การหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละ วิธีที่ 2 เราอาจทำได้โดยการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงนำมาบวกกัน
เพื่อให้เด็กๆทุกคนเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการหาผลลัพธ์ การบวกจำนวนคละทั้งสองวิธี ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
ตัวอย่างการหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละ วิธีที่ 1
จงแสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปอย่างง่าย จำนวน3เศษ4ส่วน5บวกจำนวน2เศษ1ส่วน3วิธีทำจากโจทย์เราจะได้ว่าจำนวน3เศษ4ส่วน5จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิด3บวกเศษ4ส่วน5วงเล็บปิด บวกอยู่กับจำนวน2เศษ1ส่วน3จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิด2บวกเศษ1ส่วน3วงเล็บปิด การหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละวิธีที่1นี้เราสามารถทำได้โดยการนำจำนวนนับบวกกับจำนวนนับและเศษส่วนบวกกับเศษส่วนเราจึงได้ว่าวงเล็บเปิดจำนวนนับ3บวกจำนวนนับ2วงเล็บปิดบวกอยู่กับวงเล็บเปิดเศษ4ส่วน5บวกเศษ1ส่วน3วงเล็บปิด ซึ่งนักเรียนจะพบว่าเศษ4ส่วน5และเศษ1ส่วน3เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันดังนั้นก่อนที่เราจะบวกกันได้เราต้องทำให้ตัวส่วนของทั้งสองจำนวนมีค่าเท่ากันโดยการหาครน.ซึ่งทำให้เราทราบว่าครน.ของ5และ3คือ15จากนั้นเราจะพบว่าจำนวนนับ3บวกจำนวนนับ2จะมีค่าเท่ากับจำนวนนับ5ซึ่งบวกอยู่กับวงเล็บเปิดเศษ4ส่วน5ให้นักเรียนสนใจที่ตัวส่วนคือ5จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า5คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ15นักเรียนจะพบว่า5คูณ3มีค่าเท่ากับ15
เราจึงนำ3มาคูณทั้งเศษและส่วน
ซึ่งจากโจทย์เราจะพบว่าเศษ4ส่วน5บวกอยู่กับเศษ1ส่วน3ให้นักเรียนสนใจที่ตัวส่วนคือ3จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า3คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ15นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ5เราจึงนำ5มาคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราจะได้ว่าจำนวนนับ5บวกวงเล็บเปิดเศษ4ส่วน5คูณด้วย3ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ12ส่วน15บวกอยู่กับเศษ1ส่วน3คูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน 15 พิจารณาเศษส่วนที่อยู่ภายในวงเล็บ นักเรียนจะพบว่าตอนนี้ตัวส่วนของเราเท่ากันแล้ว ตามหลักการบวกเศษส่วน นักเรียนสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ดังนั้นเราจึงได้ว่าเศษ 12 บวกเศษ 5 มีค่าเท่ากับเศษ 17 และตัวส่วนของเราก็คือ 15 พิจารณาเศษ 17 ส่วน 15 พบว่าเศษ 17 ส่วน 15 เป็นเศษเกิน ดังนั้นเราจึงต้องทำการเปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ โดยการนำ 17 ไปตั้งแล้วหารด้วย 15 ได้ผลลัพธ์คือ 1 เศษ 2 ดังนั้นเศษ 17 ส่วน 15 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ จะมีค่าเท่ากับจำนวน 1 เศษ 2 ส่วน 15
ซึ่งจำนวน 1 เศษ 2 ส่วน 15
จะมีค่าเท่ากับจำนวน 1 บวกเศษ 2 ส่วน 15 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวน 5 บวกจำนวน 1 เราสามารถบวกกันได้เลย จึงได้ว่าจำนวน 5 บวกจำนวน 1 มีค่าเท่ากับจำนวน 6 ซึ่งบวกอยู่กับเศษ 2 ส่วน 15 จำนวน 6 บวกเศษ 2 ส่วน 15 จะมีค่าเท่ากับจำนวน 6 เศษ 2 ส่วน 15
ดังนั้นจำนวน 3 เศษ 4 ส่วน 5 บวกจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 3 จึงมีค่าเท่ากับจำนวน 6 เศษ 2 ส่วน 15
ตัวอย่างการหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละวิธีที่ 2 ในวิธีที่ 2 นี้เราสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกจำนวนคละ โดยการเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน แล้วจึงทำการหาผลบวก เราจึงได้ว่า จากโจทย์จำนวน 3 เศษ 4 ส่วน 5 บวกอยู่กับจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 3 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษเกิน จะได้ว่าจำนวน 3 เศษ 4 ส่วน 5
จะมีค่าเท่ากับเศษ 19 ส่วน 5 และจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 3 จะมีค่าเท่ากับเศษ 7 ส่วน 3
เราจะได้ว่าจำนวน 3 เศษ 4 ส่วน 5 บวกจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 3 จะมีค่าเท่ากับเศษ 19 ส่วน 5 บวกอยู่กับเศษ 7 ส่วน 3 ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจึงยังไม่สามารถบวกเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้ได้ เราต้องทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนเท่ากัน โดยการหาคอรนอของตัวส่วน ซึ่งทำให้เราทราบว่าคอรนอของ 5 และ 3 คือ 15 จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า 5 คูณกับจำนวนนับใดมีค่าเท่ากับ 15 และจำนวนนับนั้นก็คือ 3 ให้นักเรียนนำ 3 ไปคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราจะพบว่าเศษ 19 ส่วน 5 กำลังบวกอยู่กับเศษ 7 ส่วน 3 ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนก็คือ 3 ให้นักเรียนคิดว่า 3 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 15 นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ 5 เราจึงนำ 5 มาคูณทั้งเศษและส่วน จะได้ว่าเศษ 9 ส่วน 5 คูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ 57 ส่วน 15 บวกอยู่กับเศษ 7 ส่วน 3 คูณด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ 35 ส่วน 15 จากตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนของเราเท่ากันแล้ว เราจึงสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย เราจึงได้ว่าเศษ 57 บวกเศษ 35 จะมีค่าเท่ากับเศษ 92 ส่วนด้วย 15 เนื่องจากเศษ 92 ส่วน 15 เป็นเศษเกิน ดังนั้นเราต้องการให้คำตอบของเราอยู่ในรูปอย่างง่าย จึงต้องเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยทำได้ดังนี้ นำ 92 ไปตั้ง แล้วหารด้วย 15 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 6 เศษ 2 ดังนั้นเศษ 92 ส่วน 15 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ จะมีค่าเท่ากับจำนวน 6 เศษ 2 ส่วน 15 ดังนั้นจำนวน 3 เศษ 4 ส่วน 5 บวกจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 3 จะมีค่าเท่ากับจำนวน 6 เศษ 2 ส่วน 15 การลบจำนวนคละ ในเรื่องนี้เราสามารถหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนคละได้ 2 วิธี คือ วิธีที่ 1 เราอาจหาผลลัพธ์โดยการนำจำนวนนับลบกับจำนวนนับ และเศษส่วนลบกับเศษส่วน โดยถ้าตัวตั้งของเศษส่วนมีค่าน้อยกว่าตัวที่นำมาลบ ให้เราทำการกระจายผลลบของจำนวนนับมา 1 แล้วนำไปบวกกับตัวตั้งของเศษส่วน จากนั้นจึงหาผลลบ และวิธีที่ 2 คือ การเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกิน แล้วจึงทำการหาผลลบ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหาผลลัพธ์ของจำนวนคละทั้งสองวิธี ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ การหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนคละ วิธีที่ 1 เราอาจทำได้โดย การนำจำนวนนับลบอยู่กับจำนวนนับ และเศษส่วนลบอยู่กับเศษส่วน แต่ถ้าตัวตั้งของเศษส่วนมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ให้เราทำการกระจายผลลบของจำนวนนับมา 1 แล้วนำไปบวกกับตัวตั้ง จากนั้นจึงหาผลลบ ในข้อนี้เราจะพบว่าจำนวน 5 เศษ 2 ส่วน 9 ลบอยู่กับจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 12 จึงได้ว่าจำนวน 5 เศษ 2 ส่วน 9 จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิดจำนวน 5 บวกเศษ 2 ส่วน 9 วงเล็บปิด ลบอยู่กับจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 12 จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิดจำนวน 2 บวกเศษ 1 ส่วน 12 จากหลักการของการลบจำนวนคละในรูปแบบวิธีที่ 1 เราสามารถทำได้โดยการนำจำนวนนับลบอยู่กับจำนวนนับ จากนั้นจึงนำไปบวกกับเศษส่วนที่ลบอยู่กับเศษส่วน เราจึงสามารถทำได้ดังนี้ วงเล็บเปิดจำนวนนับ 5 ลบจำนวนนับ 2 วงเล็บปิด บวกอยู่กับวงเล็บเปิด เศษ 2 ส่วน 9 ลบเศษ 1 ส่วน 12 วงเล็บปิด จากตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเศษ2ส่วน 9 และเศษ1ส่วน 12 ต่างก็มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะยังไม่สามารถทำการลบเศษส่วนได้ เราจึงจำเป็นต้องทำตัวส่วนของเราให้เท่ากันก่อน โดยการหาครน.เราจึงได้ว่าครน.ของ 9 และ 12 คือ 36 จากนั้นเราจะทำการหาผลลัพธ์ของจำนวนนับ 5 ลบจำนวนนับ 2 จะมีค่าเท่ากับจำนวนนับ 3 บวกอยู่กับวงเล็บเปิด เศษ 2 ส่วน 9 ให้นักเรียนไปสนใจที่ตัวส่วนคือ 9 จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า 9 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 36 นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ 4 ครูจึงนำ 4 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากโจทย์เราจะพบว่าเศษ2ส่วน 9 กำลังลบอยู่กับเศษ1ส่วน 12 ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนก็คือ 12 จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า 12 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 36 นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ 3 ครูจึงนำ 3 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราจะได้ว่าจำนวนนับ 3 บวกอยู่กับวงเล็บเปิดเศษ2ส่วน9คูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ8ส่วน36 ลบอยู่กับเศษ1ส่วน12คูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน36 วงเล็บปิด จากตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเศษส่วนของคุณครูมีตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ 36 ดังนั้นเราจึงนำตัวเศษมาลบกันได้เลย เราจึงได้ว่าเศษ8ลบเศษ3มีค่าเท่ากับเศษ5ส่วนด้วย 36 จากนั้นเราจะเห็นว่าจำนวนนับ 3 บวกเศษ5ส่วน 36 จะมีค่าเท่ากับจำนวน 3 เศษ5ส่วน 36 ดังนั้นจำนวน 5 เศษ2ส่วน 9 ลบจำนวน 2 เศษ1ส่วน 12 จะมีค่าเท่ากับจำนวน 3 เศษ5ส่วน 36 ตัวอย่างการหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนคละวิธีที่ 2 ซึ่งในวิธีนี้เราอาจทำได้โดยการเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินแล้วจึงทำการหาผลลบ จากโจทย์เราจะพบว่าจำนวน 5 เศษ2ส่วน 9 กำลังลบอยู่กับจำนวน 2 เศษ1ส่วน 12 ซึ่งเราจะได้ว่าจำนวน 5 เศษ2ส่วน 9 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินจะมีค่าเท่ากับเศษ 47 ส่วน 9 ซึ่งลบอยู่กับจำนวน 2 เศษ1ส่วน 12 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินจะมีค่าเท่ากับเศษ 25 ส่วน 12 ให้นักเรียนพิจารณาเศษ 47 ส่วน 9 และเศษ 25 ส่วน 12 นักเรียนจะพบว่าเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีค่าเท่ากันโดยการหาคอรนอเราจึงได้ว่าคอรนอของ 9 และ 12 คือ 36 จากนั้นหน้าที่ของเราคือการทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนมีค่าเท่ากับ 36 ให้ได้ ดังนั้นเราจึงได้ว่าเศษ 47 ส่วน 9 ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ส่วน 9 ให้นักเรียนคิดว่า 9 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 36 นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ 4 ครูจึงนำ 4 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากโจทย์นักเรียนจะพบว่าเศษ 47 ส่วน 9 กำลังลบอยู่กับเศษ 25 ส่วน 12 ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนก็คือ 12 จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า 12 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 36 นักเรียนจะพบว่าจำนวนนับนั้นก็คือ 3 คุณครูจึงนำ 3 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นเราจะได้ว่า เศษ 47 ส่วน 9 คูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับ เศษ 188 ส่วน 36 ลบอยู่กับ เศษ 25 ส่วน 12 คูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วน จะมีค่าเท่ากับเศษ 75 ส่วน 36 จากตรงนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนของเรามีค่าเท่ากันแล้ว ดังนั้นเราจึงนำตัวเศษมาลบกันได้เลย เราจึงได้ว่าเศษ 188 ลบเศษ 75 จะมีค่าเท่ากับเศษ 113 ส่วนด้วย 36 เศษ 113 เป็นเศษเกิน ดังนั้นยังไม่ใช่คำตอบที่อยู่ในรูปอย่างง่ายที่เราต้องการ เราจึงเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยเรานำ 113 ไปตั้งแล้วหารด้วย 36 ได้ผลลัพธ์คือ 3 เศษ 5 ดังนั้นเศษ 113 ส่วน 36 เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ จะมีค่าเท่ากับจำนวน 3 เศษ 5 ส่วน 36 ดังนั้นจำนวน 5 เศษ 2 ส่วน 9 ลบจำนวน 2 เศษ 1 ส่วน 12 จะมีค่าเท่ากับจำนวน 3 เศษ 5 ส่วน 36 ตัวอย่างพิเศษ ตัวอย่างที่ 3 จะเป็นตัวอย่างของการหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนคละในแบบที่ 1 กรณีที่เศษส่วนตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเศษส่วนตัวที่นำมาลบ เราจะทำได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะจำนวน 4 เศษ 1 ส่วน 8 ลบจำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 11 เราจะได้ว่าจำนวน 4 เศษ 1 ส่วน 8 จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิดจำนวน 4 บวกเศษ 1 ส่วน 8 วงเล็บปิด ลบอยู่กับจำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 11 จะมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิดจำนวน 3 บวกเศษ 2 ส่วน 11 ตามหลักการลบของจำนวนคละแบบที่ 1 เราสามารถนำจำนวนนับมาลบกับจำนวนนับ และเศษส่วนลบอยู่กับเศษส่วน เราจึงได้ว่า วงเล็บเปิดจำนวนนับ 4 ลบอยู่กับจำนวนนับ 3 วงเล็บปิด บวกอยู่กับวงเล็บเปิด เศษ 1 ส่วน 8 ลบเศษ 2 ส่วน 11 วงเล็บปิด จากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเศษส่วนของคุณครูคือเศษ1ส่วน 8 และเศษ2ส่วน 11 ต่างก็มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจึงยังไม่สามารถลบกันได้ ดังนั้นเราต้องทำให้ตัวส่วนของเรามีค่าเท่ากัน โดยการหาคอรนอของตัวส่วน และเราจะได้ว่าคอรนอของ 8 และ 11 คือ 88 จากนั้นเราจะพบว่าจำนวนนับ 4 ลบจำนวนนับ 3 มีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งบวกอยู่กับวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน8ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนคือ 8 แล้วให้นักเรียนคิดว่า 8 คูณกับจำนวนนับใดมีค่าเท่ากับ 88 และจำนวนนับนั้นก็คือ 11 ครูจึงนำ 11 มาคูณทั้งเศษและส่วน จากโจทย์นักเรียนจะพบว่าเศษ1ส่วน8กำลังลบอยู่กับเศษ2ส่วน11ให้นักเรียนพุ่งเป้าไปที่ตัวส่วนก็คือ 11 จากนั้นให้นักเรียนคิดว่า 11 คูณกับจำนวนนับใดแล้วมีค่าเท่ากับ 88 จำนวนนับนั้นก็คือ 8 ครูจึงนำ 8 มาคูณทั้งเศษและส่วน เราจึงได้ว่าจำนวน 1 บวกในวงเล็บเศษ1ส่วน8คูณด้วย 11 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ 11 ส่วน 88 ลบอยู่กับเศษ 2 ส่วน 11 คูณด้วย 8 ทั้งเศษและส่วนจะมีค่าเท่ากับเศษ 16 ส่วน 88 เมื่อเราพิจารณาเศษส่วนที่อยู่ภายในวงเล็บ แล้วเราจะพบว่าเศษส่วนตัวตั้งซึ่งก็คือเศษ 11 ส่วน 88 มีค่าน้อยกว่าเศษส่วนตัวที่นำมาลบ ซึ่งก็คือเศษ 16 ส่วน 88 ดังนั้นเราจึงยังไม่สามารถลบกันได้ ถึงแม้ว่าตัวส่วนของเราจะเท่ากันแล้วก็ตาม ดังนั้นวิธีการที่เราสามารถทำได้คือ ให้เราไปกระจายจากจำนวนนับมา 1 ในที่นี้จำนวนนับของคุณครูคือ 1 คุณครูจึงนำ 1 มาเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากับ 88 จึงได้ว่า 1 คูณ เศษ 88 ส่วน 88 จะมีค่าเท่ากับ เศษ 88 ส่วน 88 นั่นเอง จากนั้นให้นักเรียนพิจารณาและจะพบว่าตอนนี้คุณครูมีเศษส่วนทั้งหมด 3 จำนวนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เมื่อตัวส่วนของเราเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาบวกลบกันได้เลย ดังนั้นเราจึงได้ว่าเศษ 88 บวกเศษ 11 ลบเศษ 16 จะมีค่าเท่ากับเศษ 83 ส่วน 88 ดังนั้นจำนวน 4 เศษ 1 ส่วน 8 ลบจำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 11 จะมีค่าเท่ากับเศษ 83 ส่วน 88 เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ตัวอย่างของการบวกและการลบจำนวนคละ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจ และนำกลับไปฝึกฝนจนเกิดทักษะและความชำนาญนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย